ทดสอบหนึ่งสอง
ข่าวข่าวข้างนอกข่าวข้างนอกที่ได้ยินมาดูเหมือนว่าจะ อ่อมน้อมถ่อมตน ขออนุญาตเข้าตามระเบียบวาระนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่เก้าเหรียญทองไม่ต้องพูดถึงนะครับพม่าเป็น ทราบแน่นอนไปเสนอหน้าใน การประชุม โอ ซี เอ ตอนนี้เราเสนอหน้าในฐานะ เกมต่างๆที่ที่ที่เรา ประเทศก็เป็นเก้าเหรียญทอง มาเลเซียเป็นเจ้าภาพมาเลเซียเป็นเก้าเหรียญทองตอนนี้พม่า
Information มีท่านรองสกลวรรณพงศ์เป็นประธาน หน้าที่หลักก็คือเรื่องของการจัดทำเอก
ผมอยากให้เขามาแล้วก็ให้เขารับรองกติกาของท่านที่รับผิดชอบ แล้วก็เปิดกติกาเสนอต่อสหพันธ์
กว่าทำทันอยู่แล้วสบาย
ในกรณีที่ท่านเกิด ไม่ได้อยู่ ก็คิดว่าให้ท่านรองรัฐมนตรี
ท่านจารึกนะครับท่านสมบัติท่านสมชายและท่านสุวัสดิ์ท่านเป็นมาเนี่ยสาขาต่างๆเรายังไม่ครบแต่ขณะนี้เนี่ยครบแล้วโดยสองสาขาแรกที่มี
การด้วยกัน ผมอยากให้เขามาแล้วก็ให้เขารับรองกติ
ท่าน บัณฑิตจารึกไปเลยประธาน ก็ไปไปไปพูดคุย ครับก็ ตอนนี้เราก็สรุปนะฮะสรุปว่าเอเชียนบีชเกมจะมีกี่ชนิดกีฬาจากการประชุมร่วมกับทาง ประธานเทคนิคของ โอ ซี เอ ก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีกห้า ห้าชนิดกีห้าชนิดกีฬาเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ มีผู้ที่จะรับผิดชอบอยู่แล้วสองชนิดกีฬาก็คือสมาคมกรีฑากับสมาคมไตรกีฬา ก็ก็ก็ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือ body building นะครับฟุตวอลเลย์แล้วก็ flag ball flag ball ก็ก็เป็นกีฬาใหม่นะครับก็คืออเมริกันฟุตบอล บนชายหาดนั่นเองแต่เล่นแบบเบาๆ ก็ เหตุที่เอาเข้ามาก็เนื่องจากว่าเราเราเราก็ต้องต้องต้องมีการต่อรองนะครับว่าทางทาง โอ ซี เอ อยากจะให้จัดชนิดอะไรและเราอยากจะจัดชนิดอะไรสนามแข่งขันก็ใช้ใช้ในสนามที่ ใช้ชนิดกีฬาอื่นแล้วแล้วจบแล้วหรือจัดก่อนการแข่งขันแบบนี้เป็นต้นก็คงคงคงสรุปไม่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 มีปัญหาอะไรเหรียญทองเราก็คิดว่าน่าจะได้เพิ่มมากขึ้นจากฟุตวอลเลย์กับ บอดี้บิลดิ้ง